สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพี่น้อง แกงอ่อมหอยใส่ปลาดุก อ่อมหอยอีกแล้วจ้า มื้อนี้วันที่ 16 พี่น้อง อ่อมใส่กระทะอายถวดๆ เด้อนี่จ้ะ นี่ แกงอ่อมหอย หอยนาใส่ปลาดุก ระหว่างถ่าหม้อฟดหม้อเดือด มาเฮ็ดผักก่อนเนาะค่ะเนาะ ผักก็มี ผักใส่ ผักใส่ มีผักใส่ มีผักปัง อ่อมหอยบ่มีหยังนอกจากขั่วข้าวพองใส่ ข้นๆ จักหน่อยจั่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ย้านบ่พออยู่ข้าวพอง แม่น้องแช่มสิใส่อีกก่อน ใส่ข้าวพองหลายๆ จั่งแซ่บนี่ ขั่วตำบั่งหั้นละจ้ะ ใส่อีกก่อน ใส่ข้าวพองอีก หอมๆ พี่น้อง ข้าวคั่วแล้วจ้ะ แต่ว่าขั่วให้หอมๆ เหลืองๆ นิดนึง แล้วก็มาตำใส่ นี่ อยากให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยแกงใส่กระทะ ผักอีตู่ ผักขะแยง ผักปัง ผักที่ใส่ก็ได้ ระหว่างหม้ออันนี้รอหม้อเดือดก็มาเตรียมผัก ผักขะแยงก็ได้ ผักขะแยงขอบๆ เป็นสีนะพี่น้อง ผักขะแยงงามเป็นหยังเนาะ หาผักขะแยงหรือ หม้อฟดอีกแล้ว หม้อฟดแล้ว อันนี้ผักปังเด้อพี่น้องจ้า ผักปังใส่อ่อมหอยแซ่บ ใบนะพี่น้องจ้า
เส้นใบเดียว
อ๋อ ตกลงขายแล้วบ่รถเพิ่นน่ะ
ว่างขาย
บ่
ก็เสียดาย
หลายปานใดน่ะ โอ้ เอาบัดเฮ็ดงาน พ่อใหญ่เพชรสิขี่หยังไปเฮ็ดงาน
บัดนี้ ย่างไป บอกเขาว่าย่างไป บ่ไกล เพิ่นว่าสิ
อุ้ย
ไกลบ่เจ้าว่า
ไกลแล้ว พุ้น
200-300 เมตรเพิ่นว่า
ตาพุ้น เพิ่นสิย่างไปก็ซ่างเพิ่นแล้ว ให้เพิ่นออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
รอหม้อ รอหม้อ เด็ดผักก่อนนะจ๊ะเนาะ ผักปัง คนก็นั่งเฮ็ดอำตามอยู่พี่น้อง เบิ่งอ่อมนะจ๊ะเด้อ อย่าเบิ่งคน เว้าตลกไปซะละพี่น้อง ระวังรอ ผักปังนี่เพิ่นว่าใส่อ่อมหอยนี่เข้ากันดีดีเพิ่นว่า อันนี้คือผักปังพี่น้อง หม้อกับปรุง สงสัยสิจาง เดี๋ยวต้องรอชิม อู้ย ปลากับเปื่อยเบิดละ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อ่อมหอยนา แต่แซ่บ
ตำบักถั่วเนาะเห็นตำ
จ้าเมื่อวานนี้ตำบักถั่วต้มหอยนี่แหละ
มื้อนี้ตำหยัง
ตักให้เพิ่น ตักให้เพิ่นเมื่อวานนี้ต้มหอยตำถั่วมื้อนี้อ่อมบ่ได้ตำมื้อนี้
ไปแล้วจ้า
จ้าจ้า ชิมก่อนอุ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้น บ่สุภาพปานใด ลืมโตพี่น้อง ลืมโตว่าถ่ายคลิปอยู่ อุ้ยคือบ่สมเข้ามานี่เนาะ เอามะขามมาใส่อีกเนาะ เติมผงนัวลงไป อ่อมหอยต้องส้มนิดนึง จั่งแซ่บเนาะจ้ะเนาะ บ่สมนะ ไปเอาส้มมาใส่ก่อนจ้ะ ใส่มะขาม ใส่ผักติ๋วนำล่ะจ้ะบ่ส้มใส่มะขามอีก ขามลงไป ต้องอิหยังมากมายพี่น้องเมนูนี้ ง่ายๆ อู้ยเผ็ดอีหลี เผ็ดคัก ชิมอีกก่อน ว้าย ล้างผักมาใส่ก่อนจ้ะ กับข้าว ล้างผักมาใส่ก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาผักลงไปเลย ผักปังผักกระแยง เอาลงไปเลยนะจ๊ะเนาะ อ่อมหอยพี่น้อง อ่อมหอยใส่ผักปัง เบิ่งพุ้นน่ะ อุ้ย รอให้หม้อยุบลงก่อนเด้อจ้าเด้อ รอให้ผักยุบก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิคนได้บ่บัดนี้ สิคนได้บ่ กระดอกกระเดี้ยแท้ ว้าย มาเร็ว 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 จีบแบบพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกันย่างว่าๆ แวบๆ ย่างหันย่างหนีอยู่ อ้าว ผักโยกลงแล้วเนาะ ค่อยๆ คนเด้อพี่น้อง ปีนเอาผักลง ผักชี กลับด้าน ผักก็โยกลงก็บ่หลายดอก นี่คือแกงอ่อมหอย จักหอมแซ่บจักหอมบ่แซ่บ พี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นอ่อมหอย หัวหอยอันนี้หัวหอยเชอรี่ก็ใส่น้ำเกาะ คันว่าเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เลย แซ่บ บัดนี้สุกแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว แซ่บนัวแล้ว